ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี หลักนะครับผม ห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับการลงคลิปนะ ประมาณเดือนหนึ่งได้นะครับผม เอ่อพอดีก็มันไม่ได้ปิดเทอมนะครับผมก็เลยไม่ได้ค่อยมีเวลาว่างมาทำภารกิจทุก ไอ ดี นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ทำภารกิจแค่ ไอ ดี เดียวนะ ก็คือ ไอ ดี หลัก วันนี้เราอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับผมจะมารีวิวนักล่าปีศาจคาคินะครับผมเป็น Hyper Max นะครับผม ตอนนี้ก็สุ่มเล่นๆตอนเกมเปิดประมาณ ยี่สิบ ตัวนะ ได้มาโคตึงอ่าแล้วก็ไอพรสวรรค์เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเหมือนกันนะ น่าจะเอาตัวเดียวกันอัพกันนะเหลือทรงละ โอเค โอเคค่อยว่ากันแล้วกันพรสวรรค์เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวสักนิดนึงนะครับผม คาคิไฟไหวพริบนะ skill แรกเป็นแอปเปิลเยี่ยมไข่นะครับผม ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูเอ้ยยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวก สะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเสียหายทางกายภาพ สิบ วิ สะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเสียหายทางเวท สิบ วิ โอ้ skill สะท้อนนะ เอาไปตีพวก raid พวกหอคอยได้นะผม skill นี้นะครับเป็นคองนะ ยกเลิกทักษะอมตะ แล้วก็ทำศัตรูชะงักสี่วิ สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ โอ้ย แล้วก็มีเพิ่มแร่ห้าร้อยหรือสามร้อยน่าจะห้าร้อยนะอ่ะเก้าดาวมีฟื้นพลังพีชีพสองกันน้ำแข็ง skill นี้นะ ทะลุอมตะ stun มี damage ด้วย อืม น่าสนใจ แต่ว่าเกียร์ผมใส่แบบ แบบเกียร์ฟรีเลยนะ ทุกคนก็น่าจะมีกันนะ ถ้าใครไม่มีชิ้นนี้ก็ใส่เป็นรองเท้านะครับผม ชิ้นนี้ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นกระเป๋าก็ได้นะ แต่ว่าผมใส่เกียร์ประมาณนี้แล้วกัน เกียร์แบบฟรีนะ แบบชิวๆ อาจจะหลุดๆล้วนๆนิดนึงนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูพลังโจมตีนะครับผม พลังโจมตีเวทนะครับผมอยู่ที่ เอ่อ ตอนนี้มันเป็นเดิมๆของมันนะ อยู่ที่สองล้านเก้าเลยนะ เฮ้ย มันเยอะอยู่เลยเนี่ยพลังชีวิตห้าล้านห้านะครับผม พลังป้องกันอยู่ที่สี่หมื่นสี่นะ ความเร็วเคลื่อนที่แปดสิบ ระยะสามร้อยสามสิบ ระยะนี้ก็ถือว่ายังใกล้อยู่นะ ระยะมันอะ เอ่อ ระยะเวลาสร้าง Ranger อยู่ที่ หกจุดห้า ลดแร่อะไรไม่ใช่ลดแร่ แร่ใช้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ โอ้โห อาจจะแบบลิ้นแข็งๆนิดนึงนะ พอดีว่า ไม่ได้ทำคลิปนานนะผม เดี๋ยวดูตู้ตอนนี้ที่ว่ามีตู้อะไร อ่ะ เป็น เพิ่มโอกาสเดนจิกับคาคินะ อนิเมะนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ย chainsawman นะ chainsawman เออว่ะ มันก็เท่อยู่นั่นแหละ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวดีกว่าไป สเตทลักเลยไป เราก็มาที่ด่าน ประจำก่อนเลย ไป เดี๋ยวผมจะลองไม่กดคูณสองดูนะ ไปดิ ไม่มีบงมีบ้าอะไรเลย เอ้ยมันไม่ออก skill เลยวะ ที่มันไม่ออก skill เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ออก skill ให้มันสักช่องเลยนะ ต้องรอ นี่นี่นี่โอ้โคตรเท่ stun ด้วย นี่ไง เป็นแบบ หมาป่าเดียวดายอะ เท่จัดอะ แต่ว่า ผมแนะนำให้ใส่ ออก skill ให้มันดีกว่านะ คือมันไม่ค่อยออก skill เลย ใส่กระเป๋าให้มันก็ได้ ให้มันออก skill สักนิดนึง ผมใส่เกียร์แบบไม่มีออก skill เลย นี่นี่ท่า buff เป็นนี่ไงท่าโจมตีนะนี่ แบบ ปล่อยหมาออกมานะ หัวหมา หัวหมาป่า ปล่อยหัวหมาป่าออกมากัดคนนะ ถือว่าเท่นะ skill มันเท่ นี่ไง โอ้โหเท่อะมันน่าจะเป็นคู่เทพนะ เท่จัดอะ ผมที่จริงผมมีอ่ะ อันนี้นะ อัพไฟนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าขี้เกียจถอด ขนาดไม่มี อัพไฟนะ แบบเกียร์แบบ กากๆกลางๆนะ ก็ถือว่าโหดอยู่แล้วนะ แต่ว่าต้องขยันปล่อยตัวออกมานิดนึง เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ โหนะโหนะ ก็รวมๆก็ถือว่าดีอยู่นะเพราะว่ามันมี ทะลุอมตะมีสตัน แต่ไม่ค่อยจะแนะนำเอามาเล่น สักเท่าไหร่แต่ถ้าใครชอบก็ปั้นเล่นได้นะ เพราะว่า มันก็โหดอยู่แล้วแหละ เราลองมาจัดทีมไปเล่นดูสัก เกม อ่าเอาเป็น ทีม ทีมสามแล้วกันไป เอาตัวบินออกไป อ่า อัพไฟผมเอาใส่ให้อ่าหมากรุกในอีกตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ถอดออกนะ หมากรุกผมก็ใส่ถอดที่จริงผมเอาถอดออกแล้วก็ใส่ให้มันก็ได้ แต่ว่า ผมขี้เกียจถอดนะ เดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี มีอยู่สามคนเนี่ย เล่นได้ตาหนึ่ง มันต้อง รีหานิดนึงนะ เพราะว่ามันเจอตึง ผมแบบเปิดหัวแบบรีวิวตัวนะ อาจจะ หลุดหลุดรั่วนิดนึงนะเพราะว่า ไม่ได้พูด นานนะครับผม เป็นเดือนนะ แต่ว่าผมก็เล่น เล่นอยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าแบบว่าปล่อยนะ จริงๆทีมนี้ผม ทีมนี้ผมน่าจะไหวอยู่นะ เอาตัวการบินก่อนทั้งนั้น เอาแทนตัวไหนดีทีนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะโอเค เอาเป็นอ่ะแทนอนุบิสแล้วกัน แล้วเราก็เอาบาวยมทูตมา เออใส่แทนเอเดน ไปประมาณนี้ ลองเช็คไป เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เอาดีน้อง พัดสวน ตันหน่อยดี ตันหน่อยดีน้อง สล็อต สล็อตน้อง ตันดิ ผมว่าต้องหา โดนแน่นอนใส่ให้สล็อตว่ะ ให้มันสตันแบบตึงๆอ่ะ จะแพ้แล้วนะเห็นไหมเนี่ย ผมเกือบแพ้ โอ้โห เกือบแพ้ เกือบแพ้ เดนจีมันแบกนะ เดนจีแบก ไม่งั้นแบบ เฮ้ย มันชื่อว่าเดนจีไหมวะ ไม่ชื่ออะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้วะ เอามาเดี๋ยวเรา ไปต่อสู้กับเพื่อน ไอ ดี สอง ไอ ดี นี่นี่ ไอ ดี สายโคโรโบนนะ นี่ไป ปั๊บ มันมีตัวยืนตัวเดียวนะ อ่า ที่ผมเล่นเมื่อกี้ อันนี้มีตัวยืนสองตัว อ่า ถ้ามันแบบว่าเอามาเล่นกับทีมอ่ะ คือมัน มันเล่นได้นะ ถ้ามีตัวยืนตัวชงให้มันอ่ะ คือเล่นได้ หรือว่าถ้าใครชอบส่วนตัวก็ ปั้นมาเล่นได้นะผม ชิวๆ เอามาเล่นแบบ Hyper Max เอามา เล่นพวก guild raid guild war เงี้ย เดี๋ยวผมลองเอาไปเล่นให้ดูป่ะ guild raid เนี่ย นี่ธาตุธาตุธาตุไม้ อ่ะ เดี๋ยวจะตั้ง นี่ แทนไอโยเลย นี่มันผมมีนี่นะ ลดหลบลดต้านแล้วก็ <coughs> ตัวครับ ฟรีเลนนะ รีเซ็ต มา เอาแล้วผมเอา auto ออกทำไม ไม่เป็นไร นี่นี่นี่ มันแบบสะท้อน damage กลับไปยังไงวะ สะท้อนดิไอ้น้อง เอ็งท้อนไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมไม่เห็นมันสะท้อนเลยเนี่ย มันอันนะ มันไม่สะท้อนวะ มันน่าจะเล่นยากแล้วนะ ถ้าเป็นคิว คิวเดทอะ ผมว่าไป ไต่หอคอยน่าจะได้อยู่ เปลี่ยนทีมสักนิดนึงนะ มันไม่สะท้อนเลยวะ ผมไม่ค่อยได้ใส่ออก skill ให้มันนะ ผมว่าต้อง ถ้าอยากให้มันโหดนะผมว่าต้องใส่ออก skill ให้มันวะ เกียร์ผมอาจจะกระโหลกโป้งนิดนึงนะ ถ้าใส่ออก skill ให้มันเนี่ย โหด นี่เห็นไหมหัวหมา หัวหมาแบบ บอกไปอย่างไกลอะ บัตเต็ดผมทำไมแบบ มันไม่ ลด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 หลบลดต้านให้เลยเนี่ย เดนจีมันก็สะท้อนไม่ได้นะ แต่มันก็เล่นได้อยู่นะครับผม ที่ผมอาจจะกากเองแหละ เกียร์ผมอาจจะกากนะ เนี่ย skill สะท้อนมัน มันไม่ได้ buff นะ มันก็เลยไม่ ได้ใช้ skill แต่ว่า มันโหดอยู่นะ ผมใส่เกียร์กากเฉยๆนะครับผม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษ ด้วยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ